ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์วันที่ 17 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง พระปัญญาของพระองค์ในเราและผ่านทางเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 10 เพื่อว่าเทพผู้ปกครองและศักดิเทพในสวรรคสถานจะได้รู้จักพระปัญญาอันมากล้นหลายด้านของพระเจ้าโดยทางคริสตจักรในเวลานี้ เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 10 พี่น้องคะ วลีที่ว่าจะได้รู้จักในข้อพระคัมภีร์ข้างบน คือกาโนริโซ ซึ่งหมายถึงรับรอง ป่าวประกาศ ทำให้รู้ หรือทำให้เข้าใจ คริสตจักรได้รับการออกแบบโดยพระผู้เป็นเจ้าให้เป็นที่อยู่ สำแดง และแสดงให้เห็นถึงพระปัญญาของพระเจ้าที่ซับซ้อน นั่นคือหลายด้าน สิ่งนี้ใหญ่มาก นั่นหมายความว่าคริสตจักรจะทำให้เทพผู้ปกครองและศักดิเทพในสวรรคสถาน รู้ถึงพระปัญญาอันน่าเกรงขามไม่มีที่สิ้นสุดของพระเจ้า นี่คือการทรงเรียกในชีวิตของเราตอนนี้นะคะ นั่นคือพระเจ้าพยายามที่จะสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ พระปัญญาของพระองค์ผ่านทางเราในตอนนี้ คำถามคือสิ่งที่เป็นไปได้อย่างไร มันค่อนข้างเรียบง่าย นั่นคือพระองค์เติมเต็มเราด้วยพระปัญญา ในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อที่24 เป่าประกาศว่า พระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า พระคริสต์ในตัวคุณคือคำตอบที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสำหรับความจำเป็นทุกอย่างของมนุษย์ พระคริสต์ในตัวคุณคือพระสิริและสติปัญญาของคุณ จนกว่าคุณจะเข้าใจสิ่งนี้ คุณก็อาจจะไม่เคยใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงมีคริสเตียนจำนวนมากที่ปฏิบัติตัวอย่างสับสนในชีวิตเดินอยู่ในความมืด ในขณะที่พวกเขาเป็นความสว่างของโลก พี่น้องคะ พระคริสต์ได้ถูกทำให้เป็นปัญญาของคุณ ง่ายเหมือนที่คุณสามารถพูดว่า ฉันคือความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ จงไวที่จะกล่าวยืนยันเสมอว่าทรัพยากรที่สำคัญของความเป็นพระเจ้า นั่นคือพระปัญญาของพระเจ้า ได้ถูกฝากไว้ในวิญญาณของคุณ และแสดงออกมาในการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณ และพี่น้องคะ จงระลึกว่าการได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หมายความว่าคุณเต็มไปด้วยพระคริสต์ซึ่งเป็นพระปัญญาของพระเจ้าในตอนนี้ จงกล่าวยืนยันอย่างกล้าหาญว่า พระคริสต์ทรงเป็นปัญญาของคุณ นั่นคือคุณถูกนำและนำทางด้วยปัญญา คุณพูดด้วยปัญญาและจัดการทุกเรื่องในชีวิตของคุณอย่างชาญฉลาด ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระคริสต์ได้ทรงถูกทำให้เป็นพระปัญญา ความชอบธรรม การชำระให้บริสุทธิ์ และการทรงไถ่ของฉัน ดังนั้นฉันจึงไม่ขาดปัญญา เพราะว่าพระคริสต์ผู้ซึ่งคลังสติปัญญาและความรู้ทุกอย่าง ถูกซ่อนอยู่ในพระองค์อาศัยอยู่ในตัวฉัน ฉันสามารถเข้าถึงและเข้าใจถึงความล้ำลึกและความลับ สรรเสริญพระเจ้า พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่า คริสตจักรได้รับการออกแบบโดยพระผู้เป็นเจ้า ให้เป็นที่อยู่ สำแดง หรือแสดงให้เห็นถึงพระปัญญาของพระเจ้าที่ซับซ้อน ในหลายๆด้าน พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าเปิดเผยว่า หากคริสเตียนไม่มีความตระหนักและเข้าใจถึงพระปัญญาของพระเจ้า เราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากมรดกของพระเจ้าได้เลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคริสเตียนจำนวนมากที่ยังปฏิบัติตัวอย่างสับสนในชีวิต เดินอยู่ในความมืด ในขณะที่พวกเขาเป็นความสว่างของโลก วันนี้พระคำของพระเจ้าเปิดเผยว่า เพราะว่าคริสเตียนขาดความเข้าใจในมรดกของพระเจ้า ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงประทานไว้ในชีวิตของเราแล้ว พระคริสต์ได้ทรงทำให้เป็นปัญญาของคุณ และพระคำของพระเจ้าบอกว่าจงไวที่จะกล่าวยืนยันเสมอว่าทรัพยากรที่สำคัญของความเป็นพระเจ้านั่นคือพระปัญญาของพระเจ้าได้ถูกฝากไว้ในวิญญาณของเราและพร้อมที่จะแสดงออกในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราผ่านทางการตระหนักรู้และเชื่อในมรดกของพระองค์ ฉะนั้นจงระลึกว่าการได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายความว่าคุณเต็มไปด้วยพระคริสต์ซึ่งเป็นพระปัญญาของพระเจ้า จงกล่าวยืนยันอย่างกล้าหาญในทุกๆวันว่าพระคริสต์ทรงเป็นปัญญาของคุณ คุณถูกนำและถูกนำทางด้วยปัญญาเสมอ พูดด้วยปัญญาและจัดการทุกเรื่องในชีวิตของคุณอย่างชาญฉลาดด้วยปัญญาของพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ และสุดท้ายนี้ขอพี่น้องที่จะสำแดงคลังสติปัญญาของพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในตัวของพี่น้องทุกท่าน ที่จะทำให้การดำเนินชีวิตของพี่น้องให้พระองค์ได้รับเกียรติถึงสูงสุด ผ่านทางสติปัญญาที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้ในชีวิตของพี่น้องนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์